าก๊วยถูกล็อก เพราะพ่อออกไปข้างนอกล็อกไว้ก่อนเดี๋ยววิ่งออกถนน แล้วจะไปดูมันโถด้วยนี่นะจ๊ะจะไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะจ๊ะเจ้าขุน เจ้าขุนเจ้าขุนเจ้าขุนดูหางสิ นั่นก็มาดูเฉาก๊วยสิจ๊ะ มันโถนี่ถูกล็อกเหมือนกันมันโถถูกล็อกเหมือนกัน มันโถถูกล็อกเดี๋ยวก็ปล่อยให้พ่อมาก่อนแล้วค่อยปล่อยรู้ใช่ไหม เรารู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม รู้เดี๋ยวไปดูน้องปลาน้องปลาก่อนนี่ น้ำไหลเต็มเลยจ้า ตอนนี้เทปูนใหม่จ้า เทปูนใหม่นะคะ ไปดู เอามาลงนะคะ เอาปลา มาลงนะคะ นี่นะคะ ผักกระเฉด ผักกระเฉด ผักตบชวา ดูสิคะนี่อะไร อะไร แอบตรงนี้เลยนะจ๊ะ นี่อะไร นี่อะไร เห็นไหมครับ นี่อะไร อะไร นอนเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่อะไร นี่ค่ะ ก็เอา ปลาไหลมาลงนะคะเลี้ยงไม่ได้กินนะเอามาเป็นแบบธรรมชาตินะคะ นี่นะคะโอ้กำลังโผล่หัวแล้วจ้าโผล่หัวแล้วจ้า นี่นะคะอยู่ในนี้นะก็จะมีหลายชนิดนะคะ มีหลายอย่าง นี่ปลาหมอ ปลาไหลนะคะก็ทำให้เป็นธรรมชาติเลยนะคะเอาผักตบชวามาลงนะคะ เราเลี้ยงไว้เราเวลาเราเครียดๆเราก็มาดูนะคะมี ทั้งน้องน้องทั้งหลายนะคะ นี่ก็อีกนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยจ้ะ เอามาเลี้ยงมาดูนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆของน้องหมันโถเฉาก๊วยนะคะ อันนี้ก็ให้มาดูนะคะที่บ้านเราเลี้ยง หลายแบบหลายชนิดเอาไว้ดูเล่นทั้งน้องหมา นะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ